ถ้าให้นึกถึงจุดดำน้ำในช่วงสุดสัปดาห์ที่ใกล้ๆกับกรุงเทพก็ต้องนึกถึงที่นี่เลยครับ แสมสารเป็นแหล่งดำน้ำลึกที่มีจุดดำน้ำหลากหลายเหมาะกับการดำน้ำเที่ยวและใช้ในการออกสอบดำน้ำครับ ทำไมพวกเธอดำไซเมาอ่ะ
ไม่เคยดำเลยแต่มาว่าวันนี้มันวันแรก
โอ้
เพิ่งไปเรียนมาสดๆร้อนๆครับพี่แม็ก
วันแรก โอ้เหรอ
ถ้าเกิดมีอะไรบอกด้วย
ไซเมาส์คืออะไรนะครับ
เหรอ
คิดว่าจะเสร็จประมาณเดือนไหน
อันนี้จะเสร็จเร็วเพราะว่าเราถ่ายแค่วันเดียว
Color grading นะครับ
อันนี้ไม่ต้อง color เลยเนี่ย
เวลาแมปเป็นฝ้าเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงครับ
ฮาดิฟเนี่ยเป็นเรือจมที่จมจากการทิ้งระเบิดนะครับ แล้วก็ได้ จมลงเป็นลักษณะตะแคงนะครับอยู่ที่ความลึกประมาณ 25 เมตรกาบเรือซ้ายนะครับอยู่ที่ความลึก 16 เมตรและความยาวของตัวเรือเนี่ยยาว 68 เมตรกว้าง 11 เมตร หัวเรือเนี่ยหันออกไปทางทิศใต้นะครับท้ายเรือหันค่อนไปทางทิศเหนือนิดหน่อย เรือจมลำนี้เป็นเรือครูของนักดำน้ำของใครหลายๆคนณจุดเรือจมตรงนี้นะครับมีกระแสน้ำแรงอยู่เป็นประจำนะครับนักดำน้ำเองที่มาลงณจุดนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อความปลอดภัยในการดำน้ำตลอดทั้งได เย้ จะไปไหนกันต่อครับ หน้าบ้านทหารครับ ตอนนี้อยู่กันที่หน้าบ้านทหารนะครับก็คือ ตรงนี้อาจจะเป็น dive site ที่ มีความตื้นมากแต่ คนจะมาหากันก็คือนูดี้นะครับตามลานทรายนี่เป็นลานทรายกับห้องงูเนี่ย ลานทราย ไม่เคยลงแล้วตรงนี้นะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ ชิวๆดีกว่า มาดีท็อกพักผ่อน นี่ กว้างขวาง หน้า บ้าน ทหาร และในมื้อนี้นะครับก็ จะมีกุ้งที่แม็กเองกินไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวของแม็กก็คือสปาเกตตี้ แล้วก็บาร์บีคิว อาหารบนเรือเนี่ยระดับ live aboard เลยนะ ดูดีเลย มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะ วันนี้แม็กมากับ ร้าน First Attack เอ้ย
First Aid
First State แล้วก็ เจ้าของร้านนะ
We are all
ใช่เนี่ยคือแบบนั่งดาดฟ้าก็ได้เพราะว่ามันไม่ร้อนจัด
เนี่ยมีตรงนี้มีสไลเดอร์กลางสไลเดอร์ก็
เนี่ยตอนนี้เรือเปิดกว้างละเห็นไหม มันก็จะโปร่งแบบนี้เลย คือด้วยอากาศที่มันไม่ได้ร้อนจัดแล้วก็ ไม่ฝนไม่ตกอ่ะ มันโอเคโปร่ง เนี่ย แต่ถ้าลมแรงๆก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าลมแรงก็หนาวครับ
ลมแรงก็หนาวผมก็เตรียมผ้าห่มมาเรียบร้อยแล้วบนเรือก็มี ผ้าเช็ดตัวให้
ผ้าเช็ดตัวดีไหมครับ
ผ้าเช็ดตัวดีไหม ต้นนี้เราถ่ายไม่ได้ แบรนด์สินค้าเพียบเลย แบรนด์สินค้าเพียบเลย เอ้า
มันพลิกเหรอเรือพลิก
มันนั่งยากอ่ะ
ไปแล้ว เพิ่งเปลี่ยนชุดเมื่อกี้
เอ้าทำไมอ่ะ
เรือพลิกไง
โอ้โห
มือถืออยู่บน
ถ่ายไม่ทันด้วยอ่ะ
ไม่เอาลงไป
ทำไมอ่ะ
เรือพลิก
ป้อม
เดี๋ยวผมไป ลอง
มันต้องยืนแบบสองข้างอ่ะเมื่อกี้เฟิร์สแบบข้างเดียวอะ
เออนั่นแหละนี่
ไปคนเดียวเลยพี่
เป็นงาน
เอาไม้พายมา
ถึงยัง
ไป
ไปอยู่นะเนี่ย
เป็นน่ะโชคดีบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้ว
เรามีกัปตันเครื่องบิน พายเรือให้เนี่ย
ครับมาเลย
เรือใส
คุณกินแรงผมอ๋อเล่น
เดี๋ยวเราจะไปหาไกโดะครับ
ครับผม
ไกโดะนี่ไกโดะ ขึ้นมา เย้ bye bye ไปลำนี้แล้วนะ
พายให้แล้วก็ปล่อยเรือไปเลย
เมื่อกี้ ตอนนั่งกับพี่แม็กซ์ท่าพี่ต้อมคือเอาเลย
ลงเหลง ถังเหลือเฟือแต่คนลง3คนเป็นกำลังใจให้ครับในการลงในได้นี้ ขอให้เจอนะครับทราย <laughs> กล้องอ่ะ
กล้องไหนครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันสั้นของเราอ่ะหรือว่าคนละเบอร์กันนะ
เดี๋ยวลงมาทำให้
หมวกต้องสีแดงด้วยคุณแดงแล้ว
เนาะ
ชุดก็แดงแล้ว เอ้ยไปเลย ไปแล้วครับ ไปแบบนี้เลยเหรอ หันหน้าเข้าหากันหน่อยครับบ่าวสาว
แล้วจูบนะจูบ
จุ๊บจุ๊บเร็วจุ๊บ
มาเหอะมางั้นแหละ เอาปี้ครับ
ฮะไม่ต้องเป่าด้วยฮะอันนี้
Happy birthday to you
เออเอาลงแบบไม้เหมือนเป่าอ่ะ
เป่า
เราจะแบ่งกันยังไงดีอะ
จ้วง
อุ้ยมันเละอะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โลซิน พอดี พอออกจากตรงนี้ปุ๊บ มันก็ลงไปปัตตานีเลย
แล้วมาช่วงแบบ off season ด้วยนะแบบเยี่ยมเป็นช่วงปิด
นี่เห็นโลซินไหมโลซินด้านหลัง สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในทริปหน้าสวัสดีครับ